สาวประชดสามีนำชุดชั้นในและผ้าอนามัยติดรอบรถ พันตำรวจโทนิรันดร์ ถวัลย์ภูวราช สวป.สภ.วังน้ำเขียว ได้รับการเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ เวลา 6:30 น.ศูนย์วิทยุสภ.วังน้ำเขียว ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบรถคันดังกล่าว ซึ่งติดชุดชั้นในและผ้าอนามัยรอบคัน วิ่งวนไปมาอยู่บริเวณตลาดสด 79 วังน้ำเขียว ตนจึงได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ก็พบกับรถคันดังกล่าว ซึ่งมีคนขับเป็นผู้หญิงอายุ 41 ปีชาวจังหวัดอุบลราชธานี แสดงตัวเป็นเจ้าของรถ จากการสอบถามสาเหตุเบื้องต้น หญิงคนดังกล่าวบอกว่า ตนเองได้เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี มาพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวได้หลายวันแล้ว ช่วงนี้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 จึงตกงาน ทำให้ครอบครัวมีปัญหาทางเศรษฐกิจ ประกอบกับเครียดที่สามีเริ่มนอกใจ จึงต้องทำการประชดเศรษฐกิจและสามี ด้วยการนำชุดชั้นในและผ้าอนามัยมาติดไว้รอบคันรถ แล้วขับวิ่งไปมารอบตลาด เพื่อให้ประชาชนพบเห็น